สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปาย สบายดีกันสุผู้สุคนพี่น้อง ทักทายนะคะ FC ของยายบลสุผู้สุคนทั่วโลกสุมุมสุแกนะคะ ทุกประเทศด้วยนะคะ ทักทายไปยัง สปป.ลาวด้วยเด้อพี่น้องทางฝั่งซ้ายนะคะ สปป.ลาวนะเฮานำเนาะ มื้อนี้ยายบลไปจังไดมาจังไดบัดนี้พี่น้อง ปานนี้หัวกะโพ ปานนี้หัวกะโพ มาคุยกัน มาทักทายกัน ยายบลไปตลาดนะพี่น้อง ไปตลาดเมืองยาง ก็บ่แม่นว่าเชิงว่าตลาดพี่น้อง มันเป็นแบบอำเภอเนาะ มันเป็นอำเภอ ที่เฮาเอาของเอาหยังไปส่งนั่นแหละพี่น้อง ที่เฮาเอาของเอาหยังไปส่งนั่นล่ะ มานี่ ยายบลไปพ้อ FC ไปพ้อหมู่พ้อพวก บัดนี้ก็เลยแบบว่า คุยกัน คุยกัน บัดนี้ก็เลย โอ้ย เมื่อยหลายพี่น้อง ก็เลยไปให้เจ๊สีลาวเฮ็ดผมเฮ็ดหยัง ไปสาหัว ไปนอนให้ลาวสาหัวให้ ก็เลยคุยกัน ผลไม้ไทยพี่น้อง ลำไยหน่วยใหญ่ใหญ่ 3 โล 100 แต่ว่าบ่อยากให้ลูกหลานกิน บ่ให้เขากิน ให้เขากินส้ม ให้เขากินส้ม เพราะว่าหยัง ลำไยนี่ คือมันหวานจัด แล้วมันเฮ็ดให้ฮ้อนใน แล้วก็ไอนะพี่น้อง ยายบลก็เลยบ่อยากให้หลานกิน แต่โดยส่วนตัวเราตัวเองอะชอบกินลำไย ชอบกินผลไม้ทุกอย่างแหละ เอาของไปส่ง มื้อนี้เกลี้ยงแล้วนะพี่น้อง เกลี้ยงแล้ว ของที่เฮาแพ็คเอาไว้ โล่งเลยตอนนี้พี่น้อง วันนี้ยายบลก็จะรับออเดอร์ใหม่ รับออเดอร์เข้ามาใหม่บัดนี้พี่น้อง จั่งสิเริ่มต้นใหม่ อ่ะ วันนี้วันจันทร์แล้วเนาะ ก็ไปส่งให้เรียบร้อยแล้วสำหรับที่ออเดอร์เสาร์อาทิตย์เนาะ ออเดอร์เสาร์อาทิตย์เฮาไปส่งให้เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็จะรับออเดอร์ใหม่นะคะ ใครสนใจเนาะ ใครสนใจปลาร้าบอง เอาโชว์จักหน่อยหนึ่งสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะ <laughs> สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ จะได้ฮู้ จะได้เห็นสินค้าของเขาเนาะพี่น้องเนาะ จะได้รู้ จะได้เห็นสินค้าของเราพี่น้อง โชว์หน่อยหนึ่ง โชว์หน่อยหนึ่ง ยายบลมาฮอดบ้านแล้วมันฮ้อนก็เลยถอดกางเกงพี่น้อง ถอดกางเกงขายาวแล้ว คัลเลอร์ คัลเลอร์ คัลเลอร์มายังไงเนี่ย คัลเลอร์มายังไงเนี่ย หิวแล้วสินะ หิวแล้วสิ เป็นน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งนะคะ แพ็คสูญญากาศพี่น้อง อันนี้เป็นปลาทูแมงดาเด้อ ยายบลจะแพ็คไว้จั่งซี้เนาะ แต่เฮาใส่โลโก้ตัวเดียวกันพี่น้อง ใส่โลโก้ตัวเดียวกัน แต่ก็จะเขียนแปะตรงนี้มาให้ว่าเป็นน้ำพริกปลาทูแมงดานะคะ แพ็คสูญญากาศเป็นปลาทูคั่วแห้ง เวลานั้นเฮาไปหนีบออก อากาศเข้ามันก็จะพองขึ้น มันก็จะพองขึ้นคือเก่านะ ก็เป็นผงเนาะพี่น้อง เป็นผงคล้ายๆ เป็นเหมือนน้ำพริกนรกนั่นแหละพี่น้อง น้ำพริกนรกที่เขาคั่วแห้งอะ มันผงอะ อันนี้เป็นสูตรของยายบลเองนะคะ เนื้อปลาทูล้วนๆ นะคะ เฮาผสมแค่หอมกระเทียม พริกป่น แล้วก็เครื่องปรุงรสนิดหน่อยนะคะพี่น้อง รสชาติเป็นจั่งใด ถ้าคนที่สั่งเป็นลูกค้าประจำจะรู้รสชาติดีนะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์เด้อที่สั่งแล้วต้องสั่งอีก สั่งแล้วสั่งอีกนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ เป็นพริกปลาทูแมงดา หรือว่าปลาทูธรรมดาก็จะรูปร่างหน้าตาแบบนี้เหมือนกันนะคะพี่น้อง รูปร่างหน้าตาจะเป็นเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นปลาร้าบองนะคะพี่น้อง เป็นปลาร้าบอง อันนี้แพ็คละครึ่งกิโลพี่น้อง 125 บาทนะคะ แพ็คครึ่งกิโล 125 บาท ถ้าเป็นกิโลหนึ่งก็จะหนักอึ้งเลยนะคะพี่น้อง ผู้ใดสั่งเข้ามากะได้ไปชิมดูนะคะ สนใจสั่งเข้ามาได้ อันนี้เป็นปลาร้าบองสูตรยายบลนะคะ ปลาร้าบองยูทูบเบอร์สูตรยายบล อันนี้เป็นแบบกระปุกนะคะ แบบกระปุก 200 กรัมพี่น้อง 200 กรัม 200 กรัมนะคะ 50 บาทนะคะพี่น้อง 50 บาท อันนี้เป็นพริกแมงดานะคะ พริกแมงดา พริกตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละพี่น้อง ตัวเดียวกันแต่เราบรรจุกระปุกเพื่อว่าผู้ใดอยากเอาไปลองซิม พริกปลาทูแมงดาปุกหนึ่งยาย พริกปลาทูธรรมดาปุกหนึ่ง ปลาร้าบองสองปุก จังซี่ก็ 200 นะคะ แล้วก็บวกค่าส่ง 50 บาท 250 บาท จังซี่พี่น้อง อยากสั่งไปลองซิมเบิ่งก็ได้นะคะ ก็คือเป็นมินินะคะ มินิประหยัด <laughs> เอาไปทดลองนะคะ อันนี้เซ็ตทดลอง หรือจะสั่งหลายกว่านั้นก็ได้นะคะ เป็นกระปุกเนาะ 50 บาททุกตัวเลยสำหรับกระปุกนะ จะเป็นปลาทูแมงดาก็ 50 ปลาทูธรรมดาก็ 50 หรือว่าจะเป็นปลาร้าบองก็ 50 นะคะ บวกค่าส่งเข้าไปนะคะพี่น้อง อันนี้แบบแพ็ค แบบแพ็คนี่แบบครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโล ถ้ากิโลหนึ่งนี่มันสิซีลยากนะคะ มันจะซีลยากไป ยายบลก็เลยเฮ็ดแบบแพ็คละครึ่งกิโล ได้หลายนะคะพี่น้องนี่ เอาไปแกะออกแล้วนี่ ใส่กระปุกหรือใส่ภาชนะของคุณที่แบบสะดวกในการเก็บเนาะ หรือว่าจะแบบนี้เลยก็ได้นะคะ กินแล้วก็แกะแล้วก็เอาหนังยางรัดไว้นะ บ่ให้อากาศมันเข้าไป หรือว่าเวลาเฮาตักมากินมาชิมหยัง เฮาก็ใส่ช้อนที่สะอาดที่ไม่ได้ติดอาหารอย่างอื่นมาตักนะ มันเพื่อป้องกันการบูดเสียเชื้อราขึ้นอหย่างประมาณนี้เนาะ หรือว่าเรานั่นเราก็ไปใส่กระปุกแล้วก็ใส่ตู้เย็นหรือว่าตั้งไว้ตรงไหนที่มันอากาศมันบ่ร้อนจนเกินไปอ่ะ สามารถเก็บได้นะคะ 3 เดือน 4 เดือนเลยทีเดียวนะคะ ของเฮาบ่มีสารกันบูดนะพี่น้อง ไม่มีสารกันบูดนะคะ แต่สามารถเก็บไว้ได้นาน เพราะของเราคั่วแห้งนะคะ คั่วแห้งคั่วสุกเรียบร้อยนะคะ สำหรับพริกปลาทู พริกปลาทูแมงดา เก็บไว้โดนพี่น้อง เหมาะกับการที่จะเอาไปเมืองนอกนี่ได้นะคะ สำหรับ FC ของเฮาที่อยู่เมืองนอกนะคะ มาเมืองไทยแล้ว อยากได้อาหารไทยๆนะคะ ไทยฟู้ดไปกินที่เมืองนอกสั่งได้นะคะ พี่น้อง ถูกๆนะคะ โลละ 400 บาท โลหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง โลหนึ่งนี่เยอะมากนะคะ เพราะมันผง แล้วมันแห้ง มันเบาไง แต่ปลาร้านี่ มันก็ได้สมควรนะคะ ก็ได้ตามน้ำหนักเนาะ ปลาร้านี่จากหนักเนี่ย เขาถึงขายถูกนะ มันก็ขายถูกกว่ากัน อันนี้ 400 อันนี้ 250 นะคะพี่น้อง มันก็ลดลงมาเกือบครึ่งต่อครึ่งอะ ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเฮาโปรโมทขายสินค้าของเฮาจักหน่อยหนึ่งเนาะ สำหรับ FC ที่เคยสั่งไปกิน เคยสั่งแล้วสั่งอีก สั่งแล้วต้องมีสั่งซ้ำนะคะ สำหรับ FC ที่ลูกค้าประจำของเรานะคะ ที่สั่งแล้วจะต้องสั่งอีกนะคะพี่น้อง น้อยนักน้อยนะนะคะ จะว่าโอ้ยบ่ถูกใจดอกบ่เอา หน่อยนะคะพี่น้อง ตามที่ขายมา 2 ปีแล้วนะคะ 2 ปีเด้อ ยายบลขายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ขอบคุณนะคะ สำหรับผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย ขอบคุณหลายๆเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาไปส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะรับออเดอร์เข้ามาใหม่อีกรอบนะคะ ยายบลจะเฮ็ดไปจนกว่าจะ จนถึงวันที่ 15 นะคะ 15 ธันวา ยายบลก็สิพักละ รีแลกซ์ละพี่น้อง เพราะว่าวันที่ 20 เราก็จะเตรียมตัวเข้ากรุงเทพฯนะคะ วันที่ 22 ก็จะได้เจอกับพ่อใหญ่ทางสวีเดน แล้วเราก็จะไปฮอลิเดย์ หรือว่าไปผ่อนคลายกันจังซี้นะพี่น้อง ฮอลิเดย์เนาะ อย่าว่าฮันนีมูนเถาะ เพราะว่า <laughs> มันบ่ได้แม่นตรงนั้นนะพี่น้อง เอาตามนั้นล่ะเนาะ หลังจากที่เราไปตรงนี้แล้วนะคะ ก็กลับมาก็จะมาพักผ่อน เฮ็ดงานบ้านงานหยังเจ้าของ เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะ แล้วก็กุมภานะคะ หลังจากธันวา มกรา หลังปีใหม่แล้วเนาะ มกราเราก็จะมีเวลาพักอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ปลูกผักปลูกหมี่นะ แล้วก็หลังจากนั้น เดือนกุมภายายบลก็จะปลีกตัวไปหาพ่อใหญ่ทางออสเตรียอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะไปบอกชี้แจงรายละเอียดนู่นนี่นั่นให้ลาวฟังว่าเฮาสิไปจั่งใดมาจั่งใด สมมติว่าถ้ายายบลไปเจอกับพ่อใหญ่ทางสวีเดนเคมีตรงกัน เฮาก็อาจจะยุติความสัมพันธ์กับพ่อใหญ่ทางออสเตรียนะคะพี่น้อง เฮาก็จะต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็เลิกลาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปประมาณนี้เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ถามมาว่ายายเฮ็ดจั่งใด ยายคือได้คบไวแท้ ยายคือได้แฟนไวแท้ ยายเข้าเว็บใด คือยายบลบอกแทบทุกคลิปนะคะ ว่ายายบลคุยกับพ่อใหญ่ทางสวีเดนนี่ ทางเว็บหาคู่นะคะ เว็บหาคู่ก็คือไทยคิวปิด ไม่ต้องเสียเงินนะคะพี่น้อง บ่ต้องเสียเงิน แล้วก็สำหรับพ่อใหญ่ทางออสเตรียนี่เป็นคนที่ฮู้จักก่อนหน้าที่ยายบลจะไปอยู่กับตาบิวนะพี่น้อง ฮู้จักก่อนที่จะไปอยู่กับตาบิว ฮู้จักตั้งแต่ลาวได้ 74 75 ณ ตอนนี้ลาว 80 แล้วพี่น้องเนาะ เป็นเหมือนกับว่ากิ๊กเก่าก็ว่าได้แหละพี่น้อง ก็พอพ่อใหญ่บิวลาวเสียแล้ว เฮาเป็นอิสระแล้ว เฮาบ่ได้มีความสัมพันธ์กับไผ เฮาก็สามารถกลับไปคบกับลาวได้นะคะ เพราะว่าลาวก็บ่ได้คบกับยายบลแบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใด ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้เป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนกันจั่งซี้นะ ก็เหมือนกับว่าลาวมา ลาวก็ให้ไปอยู่นำ หาเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เทคแคร์ดูแลลาว เฮาก็ได้ค่าตอบแทนนู่นนี่นั่น แล้วผลสุดท้ายลาวก็อยากได้ยายบลไปอยู่นำนะคะ จะด้วยฐานะอะไรที่จะไปอยู่นั่นก็คือ มันก็ต้องเป็นแบบ boyfriend girlfriend อิหยังประมาณนี้ ยายบลลิ้นพันกันพี่น้อง มันก็จะประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเฮาไปจริงๆ ก็จะเป็นใส่วีซ่าหยังก็คงจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวเชงเก้นอะไรประมาณนี้เนาะ ให้ลาวการันตีนะคะ การันตีให้ว่าการขอวีซ่าไปแบบนี้แบบนี้ เฮาจะผ่านบ่นู่นนี่นั่น แต่ยายบลยังมีแต่นะคะพี่น้อง ยังมีแต่ว่าเป็นหยังยายบลคือบ่ไปตั้งแต่รอบแรก ตั้งแต่รอบที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ เพราะว่ายายบลอยากลองเดทกับพ่อใหญ่ทางสวีเดนดูนะคะพี่น้อง คือบางคนนะคะบ่เข้าใจว่าเหมือนกับว่ายายบลพูดไปมโนไปเองไหม สร้างภาพไปเองไหม บ่แม่นนะคะพี่น้อง ยายบลน่ะ ก็คือความจริงเราเอามาพูดให้เพื่อนๆ ฟัง โดยที่ยายบลบ่ได้ปิดบังหยังเลยนะคะ ไม่ได้ปิดบังอะไรเลย คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความจริง แล้วก็ยายบลก็บ่สามารถจะมาอธิบายว่าทำไมยายบลถึงไม่ไปได้ทุกขั้นทุกตอน หรือว่าทุกคำที่ FC ข้องใจ เพราะว่าเว้าไปแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นดาบสองคมนะคะ เป็นดาบสองคม มีทั้งคนมองในแง่ลบ ในแง่บวก คนที่มองเฮาดีก็ดีไป แต่สำหรับคนที่มองแบบว่าดราม่าเรา บูลลี่เรา มันก็มีนะคะพี่น้องค่ะ แล้วยายบลก็เลยบ่อยากบอกหลาย ก็มีพี่ๆ มีเพื่อนๆ บอกว่าเรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นจะต้องมาพูดทุกอย่างก็ได้ยาย อหย่างประมาณนี้เนาะ บาดนี้ก็มีคอมเมนต์มาว่า เจ้า ถึงเจ้าอยากไปนำพ่อใหญ่อ้วน เจ้าก็บ่ได้ไปดอก เจ้าอย่าฝันว่าเจ้าสิได้ไป ยายบลอยากถามกลับคือกันว่าเป็นหยังยายบลยังสิไปบ่ได้เนาะ เพราะว่ายายบลไปบ่ได้ไปในฐานะภรรยาที่ถูกต้อง ไม่ได้ไปแบบจดทะเบียน เฮาไปในนามไปเที่ยววีซ่าเชงเก้น หรือว่าไปในนามเพื่อนเพิ่นเชิญไป หรือว่าเกิร์ลเฟรนด์ บอยเฟรนด์ มันไปได้นะคะ เขาบ่ได้นั่น แต่ยายบลเลือกที่จะไม่ไปเพราะอะไร เพราะว่าเฮาอยากให้โอกาสกับคนอื่นนะคะ เปิดใจให้กับคนอื่นบ้าง เพื่อนะคะ เพื่อว่าอาจจะดีกว่าที่ผ่านมา หรือว่าอาจจะใช่ หรือเราอยู่ได้ อยู่แล้วมีความสุขกว่าที่เราเจอ หั่นล่ะพี่น้อง ถามว่าพ่อใหญ่ทางออสเตรียนี่ลาวดีบ่ ลาวก็ดีนะคะ ลาวดี แต่ว่าคือเฮาก็ติว่าลาวเฒ่าเนาะ เฮาติว่าลาวเฒ่า แล้วก็เริ่มจะมีคนเราแก่ตัวมา ก็ย่อมมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามานะคะ ยายบลก็เลยมาคิดว่า ถ้าไปอยู่นำลาว ไปๆ มาๆ สักมื้อหนึ่งยายบลก็ต้องได้ไปเฝ้าไข้พี่น้อง ก็ต้องได้ดูแลกันตรงนี้ เราเกิดแล้วลมหายตายจาก ยายบลก็ต้องกลับมาบ้านโดยที่เราก็ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีหลักประกันให้กับตัวเอง คือเฮาทุกคน คนเฮาทุกคนมันก็ต้องวางอนาคตให้ตัวเอง ไม่ลำบากในบั้นปลายนั่นแหละพี่น้อง ถ้าลำบาก ถ้ารู้ว่ามันจะลำบากอยู่ เฮายังจะเลือกเหรอ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถามว่าถ้าเรามา เฮาสามารถปลีกตัวไปดูแล เทคแคร์เราได้บ่ ได้นะคะ แต่ถ้าเฮาคบกับอีกคนใดคนหนึ่งที่มันคิดว่าใช่แล้ว เฮาก็อยากหยุดนะคะ อยากหยุดตรงนั้น ไม่อยากจะ จั่งใดล่ะ บ่อยากจะสับรางหรือว่า เคิ้นว่าจั่งใด บ่อยากโกหกเพิ่น บ่อยากหลบหลีกอิหยังประมาณนี้นะ เฮาอยากแบบว่าคือคบ ถ้ามันจริงจังแล้ว มันชัดเจนแล้ว เฮาก็อยากคบคนใดคนหนึ่ง คนเดียวแค่นั้นนะคะพี่น้อง จั่งที่ยายบลเว้านั่นล่ะเนาะ ในช่วงนี้ยายบลก็อยู่ในหมวดที่เราต้องทำงาน ทำมาหากินคือเก่านะคะพี่น้อง ทำงานคือเก่า ถึงเวลาพ่อใหญ่มา เฮาก็ต้องไปเที่ยว ไปรีแลกซ์ ไปผ่อนคลายเนาะ เข้าใจยายบลตามนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ คือ ชีวิตของคนเราจะทำงานงกๆจนตายก็เป็นไปบ่ได้ แล้วก็ชีวิตของคนเราจะเที่ยวจะกินจะเที่ยวอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ายายบลบ่ได้เป็นคนที่มักแบบว่าชอบสบาย ชอบเอาตัวรอดแต่คนเดียวไม่ใช่นะคะ ยายบลเฮ็ดทุกอย่างเพื่อคนรอบข้าง เพื่อครอบครัวนะคะพี่น้อง ตามนั้นน่ะเนาะ มื้อนี้ก็ไปไสมา ไปไสมาก็ไปส่งของ FC เรียบร้อยแล้วก็มากินข้าวกินน้ำ แล้วก็เลยนี่มานั่งถักผ้าพันคออีกคือเก่าพี่น้อง มานั่งถักผ้าพันคอเพื่อว่าจะมีลูกค้าสั่งมาอีกเนาะ ออเดอร์เข้ามาอีก ก็ยังเหลืออยู่ประมาณหกชุดนะคะ มีสีชมพูม่วง มีสีเขียวแคนตาลูป แล้วก็มีสีส้มโอรสนะคะ แล้วก็จะมีสีฟ้า สีดำนะคะ ที่เหลืออยู่เนาะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทเข้ามา หรือว่าเม้นเข้ามาถามยายบลได้นะคะ สำหรับผ้าพันคอหรือว่าเป็นของกินของเฮานะคะ เป็นอาหารของเราเนาะ พริกปลาทู พริกปลาทูแมงดาปลาร้าบองนะคะ พี่น้อง ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาค่ำแน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าไปทำธุระนะคะ ไปทำธุระมา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้สู่คน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ่ว่าจะเป็นอยู่ในไทย บ่ว่าจะอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ หิมะตกหิมะลง อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศหนาว อยู่เมืองไทยก็คือกันนะคะ ดูแลสุขภาพ จังบ้านยายบลลูกหลานเป็นไข้กันแทบทุกคนเลยพี่น้องเนาะ เอาตามนั้นนะคะพี่น้องเนาะ โชคดีสู่ผู้สู่คนค่ะ